สวัสดีเพื่อนๆอืมถ้าเราอยากจะปิดตรงรูตรงนี้นะ เราจะทำยังไงแบบง่ายๆเลยนะ อืมคือมือน้อยๆนะ ไปไปดูกันไปครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราก็ต้องต้องหาเศษปีเนียมก่อนที่มันความฟ้างใกล้เคียงกับที่เราต้องการนะครับ ก็นี่นะก็ได้เศษมาละนี่แล้วเราก็เอาท่อปีเนียมเนี่ยมาวางแล้วก็ขีดด้วยเมจิกว่ามันอ่าได้ขนาดนี้ไปเดี๋ยวเราเอาไป ตัดเล็มกันเลย นี่เป็นยังไง แล้วเราก็เล็มไปเรื่อยๆเล็มไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม เราก็ตัดไปทีละนิดละนิดนะครับจนจนมันเริ่มจะกลมนะครับ ก็คือค่อนข้างจะกลมนะครับ ก็เดี๋ยวเราเอาไป ขัดสะขัดผ้าทรายอีกสักนิดนึงเนี่ย มันก็ได้ตำแหน่งที่ ใกล้เคียงกลมของ ปิดหัวปิดท้ายท่ออลูมิเนียมสองนิ้วครึ่งได้แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็จะทำแบบง่ายๆเลยนะครับ อืม ประมาณนี้เลยนะครับ <laughs> หลังจากเราตัดกับขัดมาเรียบร้อยแล้วก็มาลองทาบดูนะครับ ดูซิว่ามันได้ไหมใกล้เคียงไหมแหมไปอันว่าผิดหัวผิดท้ายแล้วครับ อืมสุดยอดเลยครับ